ขนาด มึงใหม่ ของแท้ หอยกำลังอ้วน น้ำแตกจากเลยบักหอย ผักบุ้งสายเป็นหยังที่ว่ามันยาวก็เลยเอิ้นผักบุ้งสาย ผักบุ้งหน้าแล้ง <laughs> โอ้ จ้ะ คักขนาด แจ่มกับผักชี ใบม่อน ใบแหลม ผักชีลาว ผักชีไทย เข้าท่า โอ้ ตำหลวงพระบางเผ็ดๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ หยังเอิ้นผักบุ้งสายดินจ้ะ ผักบุ้งหน้าแล้ง กำลังมันๆ มันๆ กรอบๆ ข้าวปุ้นนำ โอ้ ครบทุกอย่างมื้อนี้พี่น้อง จ้ะ ซดน้ำจักหน่อย โอ้ หอยก็ได้ เอาขี้มันนำเนาะ ตัวนี้ตัวใหญ่ เดี๋ยว โอ้ ของแท้ ดื่มน้ำตำบักหุ่งหน่อย บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา เงียบสงบ ปานนั้นยังบ่เว้นนะพี่น้อง มีเสียงรถเข้าอยู่ รถมาทุกดิน เหนียวติดมือ สายยาว หูดมึงไป หูดบ่ออกอีก ต้นมันแก่ กินแต่ดอกมันนะพี่น้อง ดอกมันมันดี ดอกผักบุ้งแม่นดอกมันเนาะ อื้อหือ หอยกึดกึดอยู่สัก น้ำแตก อื้อหือ